สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมา Open your notebook เขียนวันที่ให้เรียบร้อยค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 10 มกราคมนะคะ แล้วก็ปีพุทธศักราช 2565 นะคะ นักเรียนเขียนครั้งที่ลงไปนะคะ ครั้งที่เท่าไหร่เขียนลงไปนะคะ ดูในสมุดของเราให้เรียบร้อยนะคะ เขียนเสร็จแล้ว underline two line นะคะ แล้วก็ one two three พร้อมที่จะลับสมองนะคะ brainstorm number one number one ค่ะ เด็กๆดูเครื่องหมายดีๆนะคะ 8 หาร 8 นะคะ 8 divide 8 equal box หาคำตอบลงไปค่ะ one two three four five หมดเวลา number two number two ค่ะ 36 divide 4 equal box นะคะ 36 หาร 4 ได้เท่ากับอะไร หาคำตอบลงไป one two three four five หมดเวลา Next slide number three number three ค่ะ 30 นะคะ 30 หาร 6 นะคะ 30 divide 6 equal box หาคำตอบลงไปนะคะ Finish เสร็จแล้วเราจะมา let's check your answer กันเลยนะคะ number one number one คำตอบคือ number one นั่นเองก็คือ 8 1 เป็น 8 นะคะ ต่อไป number two number two นะคะ 36 หาร 4 เอ๊ะ 4 อะไรได้ 36 นะ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 เพราะฉะนั้น number two ตอบ number 9 นั่นเอง Next slide number three ค่ะ 6 อะไรได้ 30 นะ Very good good job ค่ะ 6 5 30 เพราะฉะนั้นคำตอบคือ number 5 โอเค very good เลย ใครได้ 3 ส่วน 3 เขียน 3 ส่วน 3 ลงไปนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นนะคะ topic ของเราก็คือโจทย์ปัญหานะคะ ในเรื่องของปริมาตรนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของปริมาตรนะคะเด็กๆ ตัวอย่างนี้นะคะ teacher เคยอธิบายไปแล้วนะคะ เคยอธิบายไปแล้ว แต่ว่าในแบบฝึกหัดนะคะ ที่เป็นเด็กๆกำลังทำความสะอาดอยู่นะคะ เรายังเหลือในหน้าที่ 83 และก็ 84 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนหยิบหนังสือ Open your book นะคะ Open your book หนังสือนะคะ ในหน้าที่เด็กๆกำลังทำความสะอาดห้องเรียนอยู่นะคะ คณิตศาสตร์เล่ม 2 ค่ะ แบบฝึกหัดนะคะโอเค เตรียมพร้อมนะคะ หยิบแล้วก่อนจะเปิดหนังสือนะคะ นักเรียน เขียน topic ลงไปก่อนนะคะ TOPIC topic โจทย์ปัญหาปริมาตรนะคะ จากนั้นค่ะทำบอฟอในหน้าที่ 83 83 และก็ 84 ค่ะ โอเคนะคะ เด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือค่ะ Open your book นะคะ on page นะคะ on page ในหน้าที่ 83 นะคะ 83 โอเค ได้แล้วนะคะ เจอหน้าแบบนี้เหมือน teacher เลยนะคะ โจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาในเรื่องของการลบนั่นเองค่ะ Number one number one เรามาดูค่ะ ตอนเช้า แม่ค้าขายถั่วเหลือง 39 ลิตร ตอนเย็นขายถั่วเหลืองได้อีกนะคะ ได้อีกกี่ลิตร อ้าว ขายค่ะ นักเรียนนะคะ ขายออก ขายออกนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูว่า เอ ทั้งวันนะคะทำให้ทั้งวันเนี่ย แม่ค้าขายถั่วเหลืองได้ แม่ค้าขายถั่วเหลืองได้เงินเด็กๆคะคำว่าขายถั่วเหลืองได้เงิน โอ้โห ได้เงิน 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 แสดงว่าต้องเป็นการอะไรเอ่ย โอเค very good ค่ะ เป็นการบวก เพราะว่าโจทย์ถามเราว่า ตอนเย็นขายถั่วเหลืองได้กี่ลิตรนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปดูที่ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ประโยคสัญลักษณ์โจทย์ให้มา โจทย์บอกเราก็คือแม่ค้าขายถั่วเหลืองได้ขายถั่วเหลือง 39 ลิตร เด็กๆเขียนลงไปเลยค่ะ 39 เขียนตามชื่อเลยนะ โอเค เชอค่ะใช้เมาส์เขียนอาจจะไม่สวยงามนะคะ ต่อไปตอนเย็นขายถั่วเหลืองได้อีกกี่ลิตร เพราะฉะนั้นเราไม่ทราบเลยว่าขายถั่วเหลืองได้กี่ลิตร เพราะฉะนั้นเด็กๆนะใส่บล็อกลงไปค่ะ บล็อกลงไป ให้สวยงามให้ตรงนะคะ จากนั้นค่ะ equal equal 50 50 นะคะ โอเค ในบรรทัดที่ 1 ของประโยคสัญลักษณ์เด็กๆจะได้แบบนี้นะคะ จากนั้น เอ ตอนแรกเป็นบวกนะคะ พอเราย้ายนะคะ ย้าย 50 มาฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ ถ้าทำในธาตุย้ายนะคะ จากบวกก็จะกลายเป็นการลบนั่นเองนะคะ เวลาลบเราต้องเอาตัวเลขที่มากกว่าขึ้นก่อนนะคะ ก็คือ 50 เด็กๆดูนะ มันมีการย้ายค่ะ จากบวกอยู่ ต้องให้กลายมาเป็นอะไร กลายมาเป็นลบนะคะอ่ะ โอเค 50 ลบ 39 50 ลบ 39 โอเค อันนี้เลข 9 นะคะ เอาใหม่ลบก่อนไม่สวยไม่สวย หายางลบก่อน โอเค 39 นะ นักเรียนเขียนให้สวยนะคะ 50 ลบ 39 ได้เท่าไหร่นะ 3 50 ลบ 39 ได้เท่าไหร่นะ ติ๊กตอก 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 ไหนใครได้แล้ว ช่วยกัน ช่วยกัน โอเค very good เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ 50 ลบ 39 ได้ number 11 very good นะคะ ก็คือ 11 นั่นเอง เก่งจังเลย นักเรียนเขียนลงไปนะคะ 11 ลิตร ต่อไป เสร็จแล้วใน number one ค่ะ number two ค่ะ ใบบัวทำน้ำพัน 15 ลิตร ให้เพื่อนๆดื่มไปกี่ลิตร ทำให้ใบบัวเหลือน้ำพัน 9 ลิตร โอ้โห ข้อนี้เนี่ยนะ ใบบัวเนี่ย โจทย์ถามเราค่ะ โจทย์ถามคือสิ่งที่โจทย์อยากรู้ค่ะ ให้เพื่อนๆดื่มไปกี่ลิตร โอ้โห เรามีน้ำพันอยู่เนี่ย เราให้เพื่อนดื่มด้วยกินด้วย แสดงว่าเป็นการ very good นะคะ เป็นการลบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ จะเขียนได้ว่า 15 นะคะ 15 ลบ แล้วก็ใส่บล็อกให้เชอร์ก่อนนะคะ เท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับ 9 เท่ากับ 9 ต่อไปบรรทัดที่ 2 ค่ะ 15 15 เพราะว่าโจทย์ถามเรา โจทย์ถามว่าให้เพื่อนๆเนี่ยดื่มไปกี่ลิตร ก็ยังเป็นการลบอยู่นะคะ ก็ใส่ไว้เลย 15 ลบ 9 ได้เท่าไหร่ ยกขึ้นมา 9 นิ้วนับไป เอา 9 ไว้ในใจนับให้ถึง 15 ได้เท่าไหร่คะ 9 10 11 12 13 14 15 very good ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ number 6 นั่นเอง very good ค่ะ equal number 6 เขียนให้สวยงามนะคะ โอเค เสร็จแล้วในหน้าที่ 83 next slide ค่ะ ในหน้าที่ 84 อีก 4 ข้อ เรามาดูข้อที่ 3 นะคะ เดิมมีน้ำอยู่ในถังกี่ลิตร ถ้าเติมน้ำอีก 13 ลิตร ทำให้มีน้ำ <coughs> เต็มถังพอดี และถังใบนี้มีความจุ 100 ลิตร เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เป็นการบวกหรือการลบคะ โอเคค่ะ ตอนแรกนะคะ เติมน้ำก็คือแสดงว่าถ้าเติมเข้าไปลูก เด็กสังเกตนะ เติมน้ำนะคะคำว่าเติมเข้าไปต้องเป็นการบวกนะคะ ก็คือเราไม่รู้ว่านะคะเดิมเนี่ยถังเดิมเนี่ยนะคะน้ำมีอยู่ในถังกี่ลิตรเราไม่ทราบเลยนะคะ เราใส่บล็อกให้เขาไว้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยบุเครื่องหมายบวกนะคะ เดิมเนี่ยนะคะมีน้ำอยู่ในถังกี่ลิตรนะคะแล้วก็เติมเข้าไปอีก 13 ลิตรก็คือ equal sorry ค่ะ box นะคะ plus แล้วก็บวก 13 นั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วย เท่ากับอะไรเอ่ย equal 100 ค่ะ โอเคนะคะทีนี้เรามาดูว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยทำให้น้ำมีเต็มถังพอดี และถังใบนี้เนี่ยมีความจุเท่าไหร่ แสดงว่านะคะเราต้องจากบวกนี้นะคะก็กลายมาเป็นลบนั่นเองก็คือ 100 นะคะ เราจะต้องเอามาลบกับอะไร เอามาลบกับ 13 นั่นเองนะคะ 100 ต้องเอามาลบกับ 13 เอ๊ะคำตอบได้เท่าไหร่ 100 ลบ 13 นะ 1 2 3 4 5 โอเค very good เลยค่ะนะคะคำตอบก็คือ 87 นั่นเองนะคะ 87 โอ้ เขียนเลข 8 ไม่สวยเลยเอาใหม่ อ่ะ 87 ต่อไปค่ะเขียนให้สวยงามนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 โอ่งมีความจุ 150 ลิตรนะคะ มีน้ำอยู่เต็มโอ่ง วันหนึ่งโอ่งมีรอยรั่ว มีน้ำไหลออกไปกี่ลิตรนะคะทำให้เหลือน้ำในโอ่งเท่าไหร่ ถ้าเขาถามว่า <coughs> ทำให้เหลือน้ำในโอ่งนะคะ115 ลิตร แล้วก็โอ้โห มีน้ำรั่วไหลออกไปนะคะ แสดงว่าเป็นการลบนั่นเองนะคะ เด็กๆเขียนลงไปเลยค่ะนะคะ150 นะคะ 150 150 150 นะคะ แล้วก็ลบใส่บล็อกให้เชอร์ด้วย แล้วก็ตามด้วย equal นะคะ 100 เท่าไหร่ 115 115 โอเค จากนั้นค่ะ บรรทัดที่ 2 ของประโยคสัญลักษณ์ก็คือเด็กๆต้องเอา 150 ลบกับ 115 ได้คำตอบเท่าไหร่ 150 ลบ 115 ได้คำตอบเท่าไหร่เขียนลงไปนะคะคำตอบก็จะได้ 35 นั่นเอง very good เลยค่ะ โอเค อีก 2 ข้อ อีก 2 ข้อ ให้เด็กๆทำเองดีไหมนะ เพราะว่ามัน easy easy มากเลย โอเค อ่ะ เพราะฉะนั้น อ่ะ เดี๋ยวเด็กอีก 2 ข้อนะคะ ข้อที่ 5 กับข้อที่ 6 number 5 and number 6 นะคะ teacher จะให้นักเรียนนะคะ หาคำตอบเองนะ แต่ teacher นะคะเรามาช่วยกันอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ เดี๋ยว teacher จะให้นักเรียนหาคำตอบเอง น้านะคะรีดนมวัวได้ 65 ลิตร รีดนมแพะได้กี่ลิตรทำให้น้ารีดนมวัวและนมแพะได้ 80 ลิตร เพราะฉะนั้น number 5 ก็คือ โอ้โห รีดได้ทั้งนมวัว ทั้งนมแพะเนี่ย โอ้โห นะคะรีดได้ทั้งหมดกี่ลิตร เพราะฉะนั้นเราต้องเอามาบวกกันนั่นเอง very good ค่ะ 65 plus box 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 equal แล้วก็ใส่ตัวเลขลงไปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนหาคำตอบเองนะ 2 ข้อนี้นะคะนักเรียนต้องเอา 80 ไปทำอะไร ย้ายข้าง 80 ลบ <coughs> กับ 65 เพราะฉะนั้นนักเรียนหาคำตอบเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ เดิมเดิมมีน้ำอยู่ในตู้ปลากี่ลิตร ถ้าตักน้ำออกไป 15 ลิตรนะคะ ตักน้ำออกแสดงว่าต้องเป็นเครื่องหมายลบแน่นอน ทำให้มีน้ำเหลืออยู่กี่ลิตรนะคะทำให้มีน้ำเหลืออยู่ แสดงว่าตรงนี้เนี่ยเหลืออยู่ต้องเป็นเครื่องหมายบวกเอา เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะอ่ะประโยคสัญลักษณ์ก็คือเราไม่รู้ว่าเดิมทีเนี่ยมีน้ำอยู่กี่ลิตรใช่ไหมใส่บล็อกให้เขาค่ะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายลบนะคะ ก็คือลบ15 equal equal number 4 ค่ะ บรรทัดที่ 2 ของประโยคสัญลักษณ์ค่ะ number 4 ย้ายข้างเข้ามาค่ะ เหลือแสดงว่าเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ number 4 แล้วก็บวก 15 นักเรียนหาคำตอบลงไป 2 ข้อนี้นักเรียนหาคำตอบเองนะคะโอเคค่ะ ฝากนักเรียน 2 ข้อนะคะ number 5 and number 6 นะคะทำให้เสร็จเรียบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทบทวนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย